ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน กรกฎาคม วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ บี ที ซี อยู่ที่ หนึ่งล้าน สองพัน สิบ เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย Ethereum หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดเก้า Bitkub สี่สิบแปดจุดสาม เอ็กซ์ อาร์ พี ยี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด บี ซี เอช แปดพันสามร้อยจุดเจ็ดหนึ่ง ยู เอส ดี ที สามสิบสี่จุดสองห้า บี เอ็น บี แปดพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เอ็กซ์ แอล เอ็ม ห้าจุดสี่เจ็ด เอ ดี เอ สิบจุดห้าแปด แวน เจ็ดจุดแปด โอ เอ็ม จี ยี่สิบจุดห้าหก ซิล ศูนย์จุดเจ็ด เอส เอ็น ที ศูนย์จุดแปดเจ็ด ซี วี ซี สองจุดเก้าสาม แอล ไอ เอ็น เค สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสาม แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดหนึ่งหก เค เอ็น ซี ยี่สิบสี่จุดสามสอง เอ บี ที สาม มานา สิบสามจุดหนึ่งห้า ซี ที เอ็กซ์ ซี สี่จุดเก้าหก ซิก ศูนย์จุดแปด เจฟิน หกจุดสามหนึ่ง พาว ห้าจุดหนึ่งหก ด็อกคอย สองจุดหก ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดแปดห้า บี เอ ไอ สามสิบสามจุดเก้าแปด ยู เอส ดี ซี สามสิบสี่จุดสองเก้า บี ยู เอส ดี สามสิบสี่จุดสาม บี เอ ที หกจุดเจ็ดแปด เอ็ม เค อาร์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสามจุดเก้าสี่ อี เอ็น เจ สิบจุดสองห้า บี เอ เอ็น ดี สี่สิบเอ็ด ซี โอ เอ็ม พี สองพันสี่ร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้า เค เอส เอ็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าสอง ดี โอ ที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกสี่ เอ็น อี เอ อาร์ สิบเจ็ดจุดสี่หก เอส ซี อาร์ ที สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง จี แอล เอ็ม หกจุดแปดสาม วาย เอฟ ไอ สองแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ยู เอ็น ไอ สองร้อยสี่จุดเก้าแปด เอ เอ วี อี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดห้า เอ แอล พี เอช เอ สามจุดห้า โอ ซี อี เอ เอ็น สิบสองจุดสองหก เอส เอ็น เอ็กซ์ เก้าสิบหกจุดสองหนึ่ง เอส เอ เอ็น ดี สิบสี่จุดหกสี่ บี เอ แอล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งห้า ซี อาร์ วี ยี่สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง จี อาร์ ที สามจุดแปด แมทริก ยี่สิบสี่จุดห้าห้า เอ เอส สองร้อยแปดจุดเก้าสาม ซูชิ ยี่สิบสองจุดห้า ไอ แอล วี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าแปด ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบแปดจุดห้า ดี วาย ดี เอ็กซ์ เจ็ดสิบจุดศูนย์สี่ อี เอ็น เอส สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด กาล่า ศูนย์จุดแปด จี ที หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง แอล วาย เอ็กซ์ อี สองร้อยสามสิบสามจุดห้าสอง ซี เอช แซด สองจุดหกสี่ จี เอฟ หนึ่งจุดเก้าห้า โซ แปดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า เอ วี เอ เอ็กซ์ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าสอง เอฟ ที เอ็ม แปดจุดสามเจ็ด ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปด เอ พี อี หกสิบแปดจุดศูนย์แปด เอ บี เอ อาร์ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แอล อาร์ ซี เจ็ดจุดเจ็ดแปด เอ แอล จี โอ สามจุดเจ็ดสาม ซี อี แอล โอ สิบหกจุดห้าแปด เอ็กซ์ ที แซด ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า จี เอ แอล สี่สิบสี่จุดสองหนึ่ง โอ พี ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด อะตอม สามร้อยสี่จุดหกสี่ แอล ดี โอ หกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เอส ที จี ยี่สิบจุดห้าสาม เอ เอ็กซ์ แอล สิบสามจุดเก้า เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู ยี่สิบจุดหนึ่งสาม เอฟ เอ็กซ์ เอส สองร้อยเก้าจุดหกห้า เอช เอฟ ที สิบเอ็ดจุดสองสาม เอ อาร์ บี สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด แอล คิว ที วาย สามสิบแปดจุดห้าสาม พี อี อาร์ พี สิบหกจุดสี่เจ็ด ไอ ดี แปดจุดสี่แปด เจ โอ อี สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ยู บี ยู บี แอล ยู อาร์ สิบจุดสี่เก้า เอ็น จี เอ็น โอ สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยส่วนลูกทำนายว่า ราคา บี ที ซี จะแตะระดับ หนึ่งล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปีหน้า หนึ่งแสนดอลลาร์ ภายในสิ้นปีหน้า พบเศรษฐีคริปโตที่หายตัวไปถูกชำแหละเป็นชิ้นส่วนใส่กระเป๋าเดินทางในอาร์เจนตินา แบล็คร็อกเดิมพันครั้งใหม่ในอินเดียด้วยข้อเสนอการลงทุนบิทคอยน์เป็นครั้งแรก